จังหวัดลพบุรีค่ะจัดประชุมคณะกรรมการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนเพื่อบูรณาการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลค่ะ ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้นห้าศาลากลางจังหวัดลพบุรีนายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจังหวัดโดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานหัวหน้าหน่วยงานนะคะจังหวัดลพบุรีครั้งที่สามโดยที่ประชุมค่ะได้มีการรายงานผลการดำเนินงานและติดตามการดำเนินงาน ตามนโยบายสำคัญของรัฐบาลในพื้นที่จังหวัดลพบุรีได้แก่ภารกิจด้านสังคมภารกิจด้านความมั่นคงภารกิจด้านเศรษฐกิจและภารกิจขององค์กรอิสระค่ะซึ่งก่อนเริ่มการประชุมนะคะก็ได้มีพิธีมอบเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติภูมิสดุดีให้แก่เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสาขาที่ประกอบคุณคุณงามความดีนะคะและทำคุณประโยชน์ต่อกรมที่ดินจำนวนสี่รายพิธีมอบโล่เชิดชูเกียรติคนดีศรีจังหวัดลพบุรีและเกียรติบัตรผู้เข้ารับการพิจารณาและคัดเลือกคนดีศรีจังหวัดจำนวนเก้ารางวัลพิธีมอบโล่รางวัลและประกาศเกียรติคุณซึ่งมีการประกวดศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรและการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หก รางวัลพิธีมอบเกียรติบัตรแก่ชมรม To be Number One ที่เข้าร่วมกิจกรรมการประกวดผลงาน ทั้งในระดับภาคนะคะและระดับประเทศจำนวน เจ็ด ชมรมค่ะและพิธีมอบพืชผักสวนครัวกิจกรรมบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองให้แก่หน่วยงานเพื่อนำไปปรุงอาหารรับประทานโดยสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรีมอบให้สำนักงานพลังงานจังหวัดลพบุรีอีกด้วยค่ะ